โรงเรียนอนุบาลแม่สวย เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ เปิดทำการเรียนการสอน สอง ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน หกร้อยห้าสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบแปด คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการปราการเหมยเมืองแก้ว และรองผู้อำนวยการสุภัตราบุตรมี โดยมีการดำเนินการตามระบบกลไกการบริหารงานแม่สวยโมเดล มาใช้ในการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาตาม ห้า องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลแม่สวย มีการวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาให้เป็นไปตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศ สอดคล้องกับเป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัดทุกระดับ วิเคราะห์ผลการประเมินคุณภาพภายใน ผลการประเมินคุณภาพภายนอก เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ประกาศค่าเป้าหมาย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทุกองค์ประกอบมีความสอดคล้องกัน โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โรงเรียนมีกระบวนการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายอย่างเป็นระบบชัดเจน โดยมีการกำกับติดตาม ตรวจสอบ สรุปผลการดำเนินงาน นำเสนอผลการดำเนินงานต่อหน่วยงานต้นสังกัด ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และสาธารณชนรับทราบ พร้อมนำข้อเสนอแนะจากทุกฝ่ายมาเป็นฐานข้อมูลในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนอนุบาลแม่สวย มีรูปแบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา แม่สวยโมเดล เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดควบคุมการทำงานภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และวิธีระบบ System Approach ในการจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สร้างความเข้าใจในรูปแบบการบริหารงาน กระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ให้แก่บุคลากรในโรงเรียน เพื่อให้มีความเข้าใจในเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้ นำสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม จัดกระบวนการเรียนรู้ใช้รูปแบบการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยปฏิบัติตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก แผนปฏิบัติการประจำปี และมีการสรุปโครงการ กิจกรรม รายงานผลการดำเนินงาน วางระบบการนิเทศภายในโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลแม่สวยผ่านการประเมินรับรองมาตรฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมส รอบ สี่ องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เป็นระยะด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยมีการสร้างระบบในการประเมินคุณภาพภายใน โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และตัวแทนผู้ปกครอง ร่วมประชุมนำเสนอผลการดำเนินงานในแต่ละปีการศึกษาที่ผ่านมา วิเคราะห์จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนาร่วมกันในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อการกำหนดเป้าหมายการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมให้ความรู้ความเข้าใจแนวทางประกันคุณภาพภายในให้ครูและบุคลากร โรงเรียนได้ดำเนินการประกันคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษา โดยมีการประเมินตนเองตามสภาพจริง เชื่อถือได้ มีการนำสารสนเทศมาใช้ในการประเมิน พัฒนางานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผู้เรียนเกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน มีพัฒนาการในทุกระดับการศึกษาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา เพื่อยกระดับในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามที่กำหนด ให้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาและคุณค่าต่อวงวิชาการ โรงเรียนอนุบาลแม่สวย มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เกิดประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ และมีผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้พัฒนารูปแบบนวัตกรรมการบริหารงานแม่สวยโมเดล มุ่งพัฒนาสถานศึกษา พัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน พัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรภาษาอังกฤษแบบเข้ม Intensive English Course ไอ อี ซี โดยจากการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตลอดจนมีผลการประเมินมาตรฐานการศึกษาด้านคุณภาพผู้เรียนที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยนวัตกรรมการบริหารจัดการคุณภาพแม่สวยโมเดล สามารถเป็นต้นแบบก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษา ส่งผลต่อสังคมอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งเป็นต้นแบบในการศึกษาดูงานด้านประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ให้กับสถานศึกษาอื่นมาโดยตลอด องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนอนุบาลแม่สวย มีการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายในทุกระดับ โดยใช้รูปแบบกลไกการบริหารแม่สวยโมเดล ผู้บริหารเป็นผู้นำในการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ และมีบทบาทในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย มีข้อมูลที่ถูกต้องสมบูรณ์ และเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษา โดยผลจากการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาผ่านรูปแบบกลไกการบริหารงานแม่สวยโมเดล มุ่งสู่คุณภาพ ห้า ด้านได้แก่ หนึ่ง Quality Director ผู้บริหารคุณภาพ ผู้บริหารปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา พัฒนารูปแบบกลไกการบริหารงานแม่สวยโมเดล ส่งผลให้ได้รับรางวัลในระดับต่างๆ เกิดผลงานเชิงประจักษ์เป็นที่ยอมรับในการบริหารเสมอมา สอง Quality Teachers ครูคุณภาพ ครูปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ พัฒนาทักษะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนาตนเอง สู่การพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถ เกิดผลงานเชิงประจักษ์ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สาม Quality Classroom ห้องเรียนคุณภาพ โดยพัฒนาห้องเรียนให้มีคุณภาพ มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสื่ออุปกรณ์ที่ทันสมัย โดยโรงเรียนได้รับการประเมินห้องเรียนคุณภาพอยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกห้องเรียน สี่ Quality Students นักเรียนคุณภาพ จากการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด โดยส่งผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่สูงขึ้น นักเรียนเกิดสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ รวมทั้งมีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานสูงกว่าระดับประเทศ และ ห้า Quality School โรงเรียนคุณภาพ โดยพัฒนาโรงเรียนอนุบาลแม่สวยให้มีคุณภาพ โดยผ่านการประเมินโรงเรียนคุณภาพ ปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม และโรงเรียนอนุบาลแม่สวยได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนในโครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จากคุณภาพทั้ง ห้า ด้านที่กล่าวมา เกิดเป็นชุมชนคุณภาพ Quality Communities ในการเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของชุมชน ผู้ปกครองเกิดความเชื่อมั่นในการบริหารจัดการ ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในโรงเรียนอนุบาลแม่สวยเพิ่มขึ้นทุกปี โรงเรียนอนุบาลแม่สวย มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป้าหมายในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง สู่สังคมต่อไป